คุณบอย
ทำไมถึงมั่นใจ
ทำการบ้านได้ดีมาก เรื่องรถอ่ะคุณบอยอธิบาย แล้วก็ทำการบ้านไม่มีสะดุดเลยอ่ะเดินไปที่รถคันไหนคุณสามารถบอกได้เลยว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไร
มีอะไรบ้าง
อะไรเกี่ยวกับรถอ่ะพศอะไรราคาเท่าไหร่ เครื่องอะไร ระบบการใช้งานอะไร ทุกคันที่คุณมีอยู่ในร้านนะคุณสามารถบอกได้ไม่มีติดขัดเลย
present ได้เลย
มันธรรมชาติมาก คือมั่นใจอ่ะว่าจะดี <laughs> ทิชาสวัสดี สวัสดีลุงบอย
วันนี้เราจะไปชัยภูมิกัน เคสนี้พลาดไม่ได้เลยลูกค้าเป็น FC ติดตามเราดูเราตั้งแต่อยู่ต่างประเทศ วันนี้กลับมาที่ประเทศไทยก็ยังมาเลือกใช้บริการที่ทางเราทริปนี้เราจะใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมด 5 ชั่วโมงครึ่งเป็นระยะทาง 388 กิโลไปกันเลย อันดับแรกจัดไปก่อนเลยน้ำมัน 1 ถัง ตอนนี้ 1 ถังสามารถวิ่งได้ 703 กิโลเมตร เดี๋ยวไปดูกันพอถึงจังหวัดชัยภูมิจะเหลือน้ำมันเท่าไหร่
โอฮะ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 โอ
ดูจากแมปแล้ว วันนี้เราเลือกใช้เส้นทางสระบุรีมุ่งหน้าเข้าโคราช เราจะเลือกใช้ทางด่วน M6 ลงที่ชัยภูมิ 4 คิ้ว
โอฮะโอฮะโอ โอ โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแลงก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดน โอฮะโอ ละนอ
ขณะนี้เราเดินทางมาได้ 3 ชั่วโมงเศษๆได้ระยะทางรวมมาทั้งหมด 310 กิโลเมตร จากปลายทาง 388 กิโลเมตร ก็ห่างกัน 70 กว่ากิโล ขอถือโอกาสนี้พักยืดเส้นยืดสายและพักรถในตัว โอเค ไปกันต่อปลายทางจังหวัดชัยภูมิ
มายามกันบ้างเป็นไร โอฮะโอละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง มาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายัง
ตอนนี้เราก็เข้าเขตชัยภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้น้ำมันไปเพียงแค่นิดเดียวเองยังไม่ถึงครึ่งถังเลยนะ และยังเหลืออีก 392 กิโลเมตร ถือว่าค่อนข้างที่จะประหยัดหรือโคตรประหยัดเลยก็ว่าได้ ส่วนอัตราเร่ง feeling คันนี้ถือว่าเยี่ยมมากเครื่อง 1.2 ไม่คิดว่าจะขับได้มันและสนุกขนาดคล่องตัวสุดช่วงล่างนิ่งเงียบเครื่องเกียร์เปลี่ยน smooth ความร้อนปกติ ลูกค้าที่รออยู่ปลายทางคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสุดยอด
เห็นว่ากล้วยเป็นหวีโอฮะโอ ฮะโอ บุญบังไฟเดือนหก
จังหวัดชัยภูมิก็ถือว่าน่าอยู่เหมือนผู้คนก็อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใส การคมนาคมสะดวกถนนหนทาง เจริญห้างสรรพสินค้าครบครัน มีทั้งโลตัสโกบอลแมคโครบิ๊กซีโรบินสัน และมีโรงพยาบาลจังหวัดอยู่ใจกลางเมืองด้วย
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
สวัสดีจ้ะพี่ จริงๆก็ไม่ไกลนะ อยู่ในเมืองเลยนะ
อยู่ตำบลรอบเมืองค่ะ
ต ติดนิดเดียวเลย เดี๋ยวบอกหน่อยดิบอกหน่อยดิ
บอก
นี่ FC ตั้งแต่อยู่ต่างประเทศเนี่ย
ใช่ดูมาตั้งนานแล้ว
ตอนนั้นอยู่จังประเทศอะไรพี่
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะอยู่
แล้วกลับมาได้นานยัง
เพิ่งกลับประมาณได้3 เดือน
ดูเพราะว่าอะไรดูเล่นๆ หรือว่าดูเพราะกำลังหารถ
ก็ดูพอดีเด้งเข้ามาในเฟซบุ๊ก ก็ดูไว้ดู
อืม
ก็เห็นคุณบอยไลฟ์สดเก่งมากเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ตั้งใจทำงานแล้วก็
ครับ
อะไรอะ ทำการบ้านมาดีมากเรื่องรถเรื่องอะไรแบบอย่างพี่ไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยอธิบายได้แบบว่า
ไปจนพี่รู้เรื่องเลยเหรอ โอ้โห
รู้เรื่อง
สุดยอดเลย
เป็นธรรมชาติมากก็เลยเป็นตัวเลือก ไว้
จริงๆดูว่าหลายที่ไหม
ก็ดูแต่ว่า เราไปแล้วแล้วเขา <laughs> ไม่อธิบายให้เราแล้วเราไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องรถเลย ใช่ไหมแล้วเขาก็
อืม
ให้เราเข้าไปดูไปนั่งไปลองแต่เขาไม่อธิบายเรื่องรถเรื่องอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยกลับมา
ไม่ถูกใจ
ใช่เพราะว่า คุณบอยเก่งกว่าอธิบายให้เราจะเก่งกว่า
<laughs> ขอบคุณครับพี่ นี่ พี่เขาไม่ได้เห็นรถเลยนะ
<laughs>
จองกันแบบวิดีโอคอลกันเลยนะ ที่วิดีโอคอลดูเมื่อคืนนั้นนะ
ใช่ใช่ ใช่
พี่ว่าโอเค งั้นเดี๋ยวโอนจองให้ แล้วเดี๋ยวมาส่งกันวันอาทิตย์
ก็เลือกถ้ามีสิทธิ์ถ้ามีโอกาสที่จะซื้อรถก็อยากได้รถมือสองที่ว่าหนึ่งคือไม่น้อยเพราะเราไม่รู้เรื่องรถเลยอายุการใช้งานก็น้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะปลอดภัยมากกว่าที่เราจะซื้อรถสัก10 ปีขึ้นไปแล้วเราไม่รู้เรื่องรถเลยใช่ไหม
ใช่ คันนี้มันก็ตรงโจทย์ก็คือปี21ก็รถมันแค่ 3 ปี
ใช่
ไม่น้อยด้วย
ใช่ใช่
12,000ไม่น้อยมาก แล้วพอขับมานี่แบบโอ้โคตรดีพี่
ใช่ อ่าฮะ
ก็คิดอยู่ว่าเอ้ยเราขับมาแล้วมันจะเหนื่อยไหมวะเครื่อง1,200มาไกลเหมือนกันนะ
ค่ะ
โคตรสนุกขับมันมาก แล้วก็อัตราเร่งก็ดี ช่วงลงช่วงล่างอะไรก็ดี เพราะยางมันก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว แต่รถอะบอยรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชน
ค่ะ ชอบไหม ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบลูกสาวไหมย่าชอบนะนี่มีมิกกี้เมาส์ด้วย ใช่ไหม
แต่พอขับได้ใช่ไหมพี่ ไปอยู่นู่นนานไหมล่ะ
ไป25 ปีค่ะ
โอ้แล้วขับได้ไหม
พี่ขับไม่ได้ลูกชายลูกชาย
อ๋อโอเค
ลูกชาย
เดี๋ยวพี่ค่อยๆฝึกไปเนาะ
ใช่เดี๋ยวได้รถมาก็ขับ
ระวังระวัง เนี่ยแล้วเวลาน้องนั่งข้างหลังนะ
ค่ะ
พี่กดสวิตช์นี้นะ
ค่ะ
น้องจะเปิดออกมาไม่ได้
โอเค
เออ มันจะได้ปลอดภัยเผื่อเราขับเราอยู่ข้างหน้าสองคนเด็กอยู่ข้างหลังคนเดียวใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ล็อกไว้เขาจะเปิดจากข้างในออกไปข้างนอกไม่ได้ อันนี้คือตัวล็อกเด็ก
อ่า
เดี๋ยวลองใช้ดู
เซฟ
อันนี้ก็เป็นจอ Android นะพี่ สามารถที่จะแบบแชร์เน็ตเข้าไปแล้วก็เล่นพวกอันนี้ได้ยูทูบอะไรได้เลย เย็นเจี๊ยบเลยไหมแอร์ เย็นไหมคะ
ยังค่ะ
จะไม่ต้องนั่งมอไซค์แล้วนะมันร้อนอันตรายด้วยเนาะพี่เนาะ
อ๋อ
เติมนงเติมน้ำรู้ใช่ไหมพี่ ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็คือน้ำมันเครื่องเนาะ อันนี้ที่ฉีดน้ำอันนี้หม้อน้ำหม้อพักน้ำ น้ำมันเครื่องก็ 16,000 ค่อยไป นะ น้ำมันเกียร์ก็ 21,000นะครับ ถ่ายให้ตรงตามเนี้ย น้ำอย่าขาดนะ ใช้ไปยันลูกบวชเลย เอ้ยไม่บวชนี่ผู้หญิงบวชไม่ได้
<laughs> หมดไม่ได้
เออใช้ไปเลยใช้ไปยาวเลย feel ขับดีมากพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้อุตส่าห์ดูข้ามทวีปมาขนาดนี้ แต่จริงดูนู้นก็เหมือนดูเล่นๆเพราะยังไม่ได้มีแผนจะกลับเลย
ใช่ใช่
ปุ๊บปั๊บกลับมาก็นึกถึงกันเลย
ใช่
ขอบคุณมากเลย
มาสิมาดูจะได้โอนเงินให้พี่เขา
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็ไปโอนได้เลยเป็นอันดับที่2เลยนะถ้าเขามือแรกอ่ะเรามือ2อันนี้ก็คือใบ warranty เรารับประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปี 10,000 กิโลแล้วก็มีพวกนี้เขียนรายละเอียดให้หมดแล้วแต่อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะถ้ามีปัญหาเข้าศูนย์เขายังมีรับประกันที่ศูนย์อยู่ไง
<laughs> ค่ะ
แต่นี้ใบเขียนให้ด้วยจะได้สบายใจ ครับแล้วก็สัญญาซื้อขายก็ตามนี้ไม่ดูรถเลยเหรอดูรถหน่อยสิพี่มาดูรถหน่อยสิ
<laughs> ดูแล้วพี่ดูทุกวันดู
กลับมาได้กี่วันแล้วนะพี่เวลาต่างจากประเทศไทยกี่ชั่วโมงพี่
ห้าแต่ห้าหน้าร้อนจะ5 ชั่วโมงหน้าหนาวจะ6 ชั่วโมง
มาเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำหน่อยพี่สรุปรับไหม
รับสิคะ <laughs> มาให้มาขนาดนี้อะ
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> หนึ่งสอง โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เฮงๆรวยๆนะพี่เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากพี่ ไม่รู้จะพูดไงดีใจโอ้โหดูเนี่ยอยู่นู่นเนาะแล้ว
<laughs> ได้เห็นตัวจริงด้วย
แล้วก็กลับมาแล้วก็ได้มาแบบ
<laughs> ได้เห็นคุณบอยตัวจริง
แล้วก็แบบว่า
<coughs>
มาได้มายังมาอุดหนุนบอยอีกโอ้โห
ชอบลูกชายเขาร้องแล้ว
น่ารักมาก ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มีอะไรก็โทรหาน้องนะมีอะไรโทรหาได้ตลอดเลยไม่ไกลกันเลยแป๊บเดียว
ค่ะ
มีอะไรเดี๋ยวมาหา ขอบคุณครับ งั้นขอตัวแล้วนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้าจ้า